เมนูอ่อมหอยจูบใส่มันแกวใส่ผักฮอนเทสิบ่เข้ากันแต่ว่าแซ่บแฮงมีไผเคยกินแน่นี่ก็สิเป็นมื้อไปหาหอยเนาะจ้าพี่น้องดินก็แห้งๆเนาะจ้าพี่น้องแตกเหิบเบิดแล้วมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะจ้าเอาคนขี้ดื้อมานำจ้าพี่น้องพอได้ม่วนพอได้หัวนำเพิ่นหน้าไห้นี่ก็แห้งๆจ้าพี่น้องถ้าแม่นขุดซับก็คือน้ำยิ้มออกเลยหอยก็โตใหญ่ๆจ้าพี่น้องมึงในร้านเพิ่นก็ดีใจค่ะไปใส่มาใส่ก็ตามกันไปต่อยๆจ้าพี่น้องมักแฮงเบิ่งแม่จ้าพี่น้องขึ้นคอขึ้นหลังโอ้ยจังแม่นดื้ออ่อนหอยเนาะจ้าพี่น้องไห้นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆโอมเพิ่นก็ติดหน้ากับติดแม่เนาะจ้าแต่เบิ่งทรงแล้วหน้าคือสิติดหลานมากกว่าถ้าแม่นบ่เอาไปนำก็จักจังไดเนาะจ้าพี่น้องคือขาดหยังสักอย่างคือจังบ่ม่วนจังใดบ่ฮู้เนาะจ้าพี่น้องน่าจะเป็นอาการของคนขึ้นฮอดหลานหอยควายจังซี่มันก็สิพี่เนาะจ้าพี่น้องกินแซ่บเอาไปต้มเอาไปแกงก็แซ่บถ้าแม่นเฮาบ่ล้างนี่ก็เก็บไว้กินได้ดนจ้าพี่น้องหอยจูบแบบนี้เมนูที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คืออ่อมหอยใส่มันแก้วเนาะจ้าพี่น้องเฮาก็สิมาขุดมันแก้วซะก่อนมันแก้วบ่นี้ก็ปลูกไว้ดนเติบเนาะจ้าพี่น้องผัดบ่มีไผเอามากินย้อนว่าเครือมันแก้วมันบ่ทาวแม่จ้าพี่น้องก็เลยคิดว่ายังบ่มีหัวบาดใดแท้มันแก้วจนอยากแมงเบิดเนาะจ้าพี่น้องเฮาก็จะเอามันแก้วของเฮามาหั่นเนาะจ้าคือจังเฮาหั่นหมากอื่นแหละจ้าพี่น้องเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆแล้วมื้อนี้เฮาก็สิใส่ผักฮอนเทศนำเนาะจ้าก็สิมาหาเก็บเอาคันซ่าเป็นหลายต้นแฮงเนาะจ้าพี่น้องจนออกดอกเบิดแล้วข้างหม้อเนาะจ้าพอน้ำเดือดก็ใส่หอยพอหอยเฮาสุกเนาะจ้าเฮาก็สิใส่หมากอื้อจ้าพี่น้องใส่น้ำปลาแดกจักสองจองเพื่อความอวตัวเนาะจ้าขาดบ่ได้ก็น้ำข้าวเบื่อเนาะจ้าพี่น้องใส่สีหลายๆจักหน้อยใส่ผักอีเลิศผักปังเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็ผักฮอนเทศบาดนี้ก็คะลนคะลนเนาะจ้าผักปังก็บ่ค่อยหลายปานใดจ้าพี่น้องในสวนมีซำนี้พี่น้องเคยกินอยู่บ่จ้าอ่อมหอยใส่มันเกียดเนาะจ้าแซ่บบ่แพ้หมากอื้อเลย
ทรง อัน ค่ะ อื้อ น้อง เม
อันนี้ก็สิเป็นคลิปหึงแล้วเด้อจ้าหอยนี่ก็สิบ่โตใหญ่ปานใดเนาะจ้าเพราะว่าไปซื้อของเพิ่นมาตื้อมันก็สิออกไปทางหวานมากกว่าหมากอื้อเนาะจ้าพี่น้องหมากอื้อมันสิออกมันๆเอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะจ้าพี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้า
มาเด้อจ้าพี่น้อง อ่อมหอยใส่มันแกวใส่ผักฮอนแฮด อืมสีสันเป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้ะ อ่อมหอยไข่จ้ะพี่น้อง อืมน้ำนัวดิ ใส่มันแกว อืม โอ้จะผักฮอนแฮด อืม แซ่บ อันนี้มันแกวอัน อิหยังเกาะมันหวานญี่ปุ่นไหมจ้ะพี่น้อง หวานหวาน อืม